สบายดีทุกคนเมื่อนี้กำพบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานเนี่ยเนาะ วันนี้หน้าเรือหน้ากับเสื้อเหลืองอมเติมนะคะ เหลืองคือข้าว วันนี้น้องตุ๊กจะมาเกี่ยวข้าวเนาะทุกคนเป็นข้าวให้เป็นข้าวแพรนะทุกคนซึ่ง มื่อนี้แม่จ้างคนมา เอาแม่จ้างคนนี้ได้แต่คนเดียวนี่แม่
เออได้แต่ไอ้ชิ้นผู้เดียว
ป้าป้าจ้างจ้างต้องมาสี่คนเนาะได้มาได้คนเดียว
เป็นผู้ทัน
ไม่เกี่ยวง่ายหรือว่าเกี่ยวยากแม่
โอ้ยมีบักทั่วร่างแตกป่านนี้ สุดง่ายละบ่
แม่นเดี๋ยวมักชวนลังแตก
เพราะว่ามึงปลูกไว้น่ะ
ถั่วเขียว มีงาด้วยนะผสมด้วย
<laughs> สาวอูเกี่ยวสองสี่หกคนกับน้องตุกเนาะ
ตอนเกี่ยวข้าวแล้วเอิ้นกูลอกลูกไพ่บาดตอนกูบาดบ่มีเกี่ยวข้าวแล้วเอิ้นกูอีคีเรา
<laughs> เดี๋ยวขอตัวเอาถุงมือแป๊บทุกคน
ตอนเกี่ยวข้าว
อ้าฮ้อน
โอ้ถ้าบ่มีโควิดนี่สิได้กินดองเลยนะอยู่บ้านค่ะ บ้านค่ะ อยากกินดองเนาะโควิดกัน ดอกอีเอ็ดเหรอ อีตูนเลยเด้อ เออดอกอีตูนว่ะมื้อเดียวดอกอีตูน
ข้าวว่าเป็นอะไรกันเตะปากโอเอ
ทำกับตุ๊กนี่อ่ะมันบ่ค่อยปานเลยนะ
บ่มันบ่ฮกกับ
ทุกคนอันนี้คือเกี่ยวมื้อนี้น่าจะบแล้วทุกคนเพราะว่าแม่ฮาจ้างคนมาจะคนไม่สี่ป่ะสาม มาสามคนแต่ว่ามาแต่คนเดียว
อัน
มาแต่ไม่มีลาย
มาแต่ไอที่คนเดียว
อัน
ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นไปกินข้าวสวย
ตุ๊ก อีคำนี่เข้ากับบริษัทเฮาเด้ธรรมดาเด็กน้อยเฮาก็
การข้อสาหาเจอ
อืม
ฮอนทุกคน
เที่ยว
แม่เกี่ยวแต่ค่านั่นเนาะปลายส้นเขาตัวนั้นมาอองนี้
บัดดงเขาเกี่ยวพี่ไปเนาะ
เกี่ยวพี่ไป
เอาเครือผักกูดหันเนาะเครือผักมักทั่วฮะ
เด็กน้อยก็ลิ้นกองกกมาก กล้วย
มีประเดี๋ยวอยู่ป่ะ
กระดิ่งอ่อนแน่มา
มี กินน้ำเย็นๆ
โอ้โหเลยคือมากมันเป็นอย่างนั้น ก็ยังว่ายันไม่คิดเพชรไม่งอ
นี่ทุกคนตอนนี้ก็คือ แม่ที่เพิ่นฟักมะฮุ่งเนาะเบิกอองโซงบอกว่าแตก
เบอร์ กกากาเอาของมาอย่างกาก็ต้องเบิ่งเลยเนาะจนไปลงคลิปนำเข้าแล้วเอาเอาโซกันอ่านกินอยู่
ล้างเด้อนี่เด้อ ค่อยที่เอาไปล้าง
อืม มะฮุ่งในแฮจะได้แบบแบ่งครึ่งเลยทุกคน
เอ้ล้าง
อ่าเนี่ยว่าจะบร้อนเนาะให้จังได
ล้างสิเดี๋ยวล้างได้ค่ะ
แบบกะทิฟดๆกันในหนึ่งเด็กน้อยลาย
มาตำเจ้าเลย
แก้วเดี๋ยวลูก แก้วอัน
เอา
จะขี้ ที่จะ
กินอันนี้อีก
จำกับอหย่าง
จำ
เออ
เอาหมดแล้ว
โอ้ยฟ้าจะไปจก แห่เอ้ย
โอ้คุณ
ไทเกอร์ทอก
คุณลูกกูได้ก้อนนึงอมปูรูปูรู
เอาว่ามันคุกหมดละ
ล้างล้างน้ำก้อนกันล้าง
เอามันคุกหมดละ เออเนี่ยอย่างหนึ่ง
แกง
คุณ
ผัก
โอ้ยเป็นตา
โต
ใส่ไก่
แซ่บเลยเนาะอ่
โตเอ้ย
แซ่บบ่
า
โตไปเอาน้ำก้อนให้ดู
เอาให้เดอะบิ๊ก
เอ้ยบ่แม่นเอาแป้งนัว
นี่เนี่ย
นี่เด้เป็นนวดอะแปะนี่ดิ
อารมณ์กวน
เพื่อมาเสื่องมา
อันน้ำก้อนมันจะ
ช่างไอ้เผื่อมาเสื่องโบโบโบ
เปิดอิน
บักโต
ยับกันนึงดู
แป้งนัวอันเฮอโต
อันนี้เป็นผักกาดตีนมี่เนาะทุกคน นี่ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกผักกาดอะไรนะคะ
ไปทางเดินแล้วลูก
เพชรแห้งบ่
กองตั้งทินมึงจะเยี่ยมเบิ้งอยู่ก่อนนะ
ไอ้ป่าเอาเพชรแห้งบ่มีอ่ะแม่ป่า
โอ๊ย
เบิ่ง
เบื่อแล้วลูกไอ้บ่เอา
มึนเด้
เอาเกินมึนแท้
มีแต่อะไรยังพันเห็นบอนเห็นตอน
มึนแท้ มานอนอยู่พี่ปะ
บ่มี เบอร์กินน้ำเด้อจิกจิก
เออมันอยู่ในแม่ไหม
ซิกี้
เบอร์กินน้ำเด้อจิกจิก
เบิ่งป้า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 
ว้าวมะฮุ่งฟักแล้วไปเทียมหอย
บอกวิกก็บ่เอาอัน
ส้มตำ
พี่อูตำเส้นเดิมนะคะทุกคน
ตู้ลำโพง เอฟซีฝากมาเฮินมาเปิดเลย
มาฟังได้เนาะ
อืม
แม่เอาสิไปเอามาเมื่อกี้จะบอกว่าบ่ต้องเอามา
ตู้ฟังเพลง
หน่อย
ปีว่าเบอร์มา
แม่เอาตู้มาเด้อ
กิ๊กเอาไว้ไม่โทรศัพท์พะนะ
เอาผู้เว้าสม
เออ
เพื่อเขาบอกว่าไอพี่กับตู้ลำโพงมาพร้อมเดิมนี่อยู่
อะไรอีเมลบอกว่าบ่บ่บ่อีเมลว่ะ
นี่แม่ลงกับไอพี่
มาไอ้
เอา
ป๊าด
มาไอ้
เผ็ดเว้ย
ไอ้
ว่าหัวห้านหักกับมดเมื่อกี้ที่ไปเบาหันอย่างเฮ็ด
ต้องมีมากเครือข่ายเสียพอมาจึงจะแซ่บทุกคน
โอ้ยกินข้าวกันจะค่อยบ่นเท่าใกล้ขนาด ค่อยไปเบิ่งกินก็ยังมีอยู่ผู้เดียวยังพันหิ้วเห็นดอก
สิสาวคือสามนี่ค่ะ
แมน มีทุกอย่างเลยวะ
เลือกเขาเต็มเลยเขากันนะ
ทุกอย่างเลือดเดี๋ยวแม่
แม่ทุกอย่างกับซอกมันทุกอย่างมันอันเด็ดทางล่างตุกเนี่ย
จากน้ำกร
เออ
บอบอปี
มึงคือแกล้งเถอะกู
โกโลออกมา
มาลงมาลงมาลง
มังนาวไป
นี่เนี่ยมาเบิ่งตัวตัวนี้ไหม มาเบิ่งตัว กล้วยนี่ไหม
เอาตัวเราไปเรียก
โอ้ยเป็นอะไรเถอะ ข้าหักเลยพี่เอ้ย
ข้าน้อย
น้อยนึง
<coughs> กระดูกใหญ่แต่ซีนน้อย อืมนั่นแหละ
ไปจี้มันมันบนคือตัวซัดเจ้าได้ เอาไว้สระบอก
เบิ่งนั่นที่เลื่อนไปจี้
มานี่มึงกับหักกูมึงมานี่ โอ้ยจะอ้วนมันคือ
มีโคกใหญ่ๆเนาะแล้วต่ำซวกซวกนี่มันจะแซ่บเลย
โอ้บอกว่า
ออกมาได้ประมาณโลปลาย เฮ้ยน้ำหนักเขาขึ้นเด้อสี่สิบห้าเลย
ขึ้นย้อนกระดูกซื่อ
คือสี่สิบหก สี่สิบหกแล้วหนึ่งบางมือคันมือสองมือบุกินข้าวแล้วสี่สิบห้า บ่เด้อ
กินข้าวกับพี่บ้าน
บอแบบแบบบ
พวกเจ้าว่าตอนตอนเฮาน้ำหนักน้อยกับน้ำหนักทำนี้จะว่าพูดตอนเดินงาม
น้อยน้อย
เอาดี
เอาดีๆเอาดี
งามตลอด
ๆเออไข่แด้ไข่แด้ไข่แด้
ตุ้ยก็งามใจก็งาม
เออไข่แด้ ตัวเอ้ยงามบ่
งามเลยครับงามงาม
เออค่ะเราเรียกคลิปแบบติ๊กต็อก
เอาไปเอาพองดู
เออไม่ได้ท่าไปทีละคำเนื้อมีดเพียนโอ้ยสิว่า
ไม่เดือดทิน
ซื้อบักเกอร์ขนาดเป็นเดอะคูบซื้ออนุซิต ซื้อคล้ายๆคือบักเก้เลยสำหรับอ่ะเป็นเดอะคือบัก ซื้อบ่มวนซ้ำอันเด็กอะ
นี่เธอตังเธอจะเห็นหน้ามันเด้
อันอันเดอว่าซื้อว่านเดอว่า
สนะภัย
ซื้อสนะพายาเข็นหน้ามันเด้สิงามกีฬาอีฮาตังคือเนาะ
เข็ม
กูนี่นะคิดเออหมู
เห็นป้าใช่เป็นนัว
เดี๋ยวซา
ต้องใส่ซื้อต้องใส่ส่วนละมันเหี่ยวอันเกี่ยวเอามันจึงว่าติดเลยกับชื่อเขา
ฉันอยากกินน้ำมากเลย
ตักหัวหั่นมา
เมื่อมันเค็มแล้วมันจะเอายากแบบนี้แหละทุกคน
แม่น
ซ่องเบื้องซ่องเบื้อง
อืม
ลงไหม ซักเกลือใกล้เกลือละสักนึง พอเกลือเกลือ
เบิ้งดีๆได้เป็นโลสิบหกลูกหมด อ้าวสับแล้วก็ไปเกลือคนละ
มามาเอาอันนั้นมา
นี่ทุกคน เรียบเทียมหอยเนาะ
แล้วสิไปช่วย
นี่
มืออื่นบ่เอาละ
เดี๋ยว
การมื้อนี้
เออ
โอ้งามดีเนาะลูกลาดีโอ้ยงามดี
เตรียมมาห้องกู
งามไหมวะ
มันเกลือ
แกงก็แม่
แซ่บทุกคนอืมให้ได้กินนะ
น้ำก็บ่มี
เว้า
มาห้าคนเนาะ
เว้าไว้ก่อน ป้าตาที่เราเจอแต่ก้างอันนี้
กินก็ตำห้อง
อืมแหงสุดงาม
ทีมเต็มอยู่กูกิน
ทางประกาศนะคะ
กินซีนนั่นเด้
ลืมไอ้ลงไป ถ้ากูนั่งใกล้กับอีว
ลงยูทูบ
เขาบ่อิ่มเองแหละ
เบิ่งจะไปคิดข้างแม่เอฮะ
บอกให้เลย
บ่าวอันนี้ก็ได้
นั่งใจพอกับไอ้ว่ากินข้าวอิ่ม
ฮ้อน
กินชอบแล้ว
เออ
โต้บ่เผ็ดบ่โต้กินตำหุ่ง
มา
มือเขาจะฟ้าภูเขา ฟ้าแข็ง นี่เขาฟ้าภูเขา
ข้าวที่โลห้าหมื่นเรื่อง
อืม แซ่บทุกคน
เรื่องเรื่องกูเขาแล้วเรื่องเกี่ยวเขาโลห้าหมื่น
ฮ้อนมาก
เดี๋ยวก็ยากมาเลยเห็นหรอ อ้าวเขาโทรหาเจ้าแบบมึง บอกว่าโทรหาอีลิ้นมันทับไปได้แบบ
ไก่รุ่นนี้บ่ดีปิ้งข้าวปลาแดกเนาะ
เดี๋ยวมาสตรีมตำบักหุงไออูบ้างนะคะทุกคน
น่ากระจับไปเออสติ๊กห้า
ตำมะฮุงสะดิดสะดิ่งเหรอ ว่ามันตำระเบิด
สดิสดิ้ง
โอ้ผู้เดียวเอ้ยเอ้ยใบเดียวนะเอ้ยน้องที่จำแกง
คือ
อืมทุกคน
จะไม่ย่างต่ำระเบิดนะ เฮ้ยเขาต่ำเขายากจังเลยเหรอครับ คือจะแซ่บแท้วะ
เอาเอาเองทำเยอะ
อืมแบบ
น่าก็ไปซื้อระเบิดอยู่ตลาดแล้วก็มาใส่
อืมบัดนี้กินจะคำ ลูกลาเอ้ย
ตำตำยำยำ
สิไปไซบัดนี้
ต่ำอยู่บ้านเขาเข้า
ขอกินตอนบ้าง
สิไปไซนี่
เข้าประหยัดเอาเก็บ
สิไปไซนี่
ลูกต่ำเรื่องต่ำ เรื่องต่ำเราเพชรเยอะเหรอ
ไอ้เกอ
อยู่อย่างนี้ ต่ำยังไม่ได้เลยสิมาตั้งรถเลยเรียบร้อย
ไหนซี่คือ
อ่ะ
ไม่เอา
โอ๊ยเลื่อมตาขนาดเลย นี่ทุกคนตอนนี้ก็คือแบบกินข้าวแล้วไปที่งอยเนาะแล้วก็ไอ้อู้เพื่อนกะ วางสลบด้วยท่านี้นะคะ
ห้างเพิ่มเปิดก็ยังเปิดอยู่เลย
นี่ทุกคนกินอิ่มแล้วเทียมหอยเนาะก็คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนทุกคน ถ้าให้มาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊ก ไปคลิปต่อไปเด้อทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะบ๊ายบาย
เขาเปิดเพื่อตลาดพอดี